แตกดับถึงคราลับลา มักพาให้จิตโศกสัน รู้เนื้อรู้ตัวมองมัวลับพลัน เกิดดับทุกวันรู้ทัน อิ่มเอม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะวันนี้มีโอกาสได้ปรารภกับญาติโยมในวันที่ฝนพรำๆตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ นะซึ่งก็เกิดความร่มเย็นนะแล้วก็ลงตัวพอดีนะ ในวันนี้ เนี่ยสืบเนื่องจากว่า ทางทีมงานเครื่องจักรรถแมคโครนั้นจะต้องขุด แนวเขตแบ่งในส่วนของเขตแล้วก็ยังทำร่องอีกเป็นร่องน้ำทั้งหมดทั้งมวลในพื้นที่เก้าไร่ เป็นรูปตัวยูคุณโยม แบ่งเขตระหว่างทิศเหนือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตก ส่วนทิศใต้ไม่ต้องแบ่งเพราะว่าเป็นถนนที่เราออกแบบไว้สำหรับเข้าออกในส่วนนี้ งั้นในเรื่องของนะการกำหนดแนวเขตเป็นเรื่องที่ต้องใช้น้ำใช้ดิน ให้เกิดความชุ่มฉ่ำบ้างนะจะได้ขุดง่ายแล้วก็แต่งในเรื่องของขอบได้โดยง่าย จังหวะฝน หลั่งไหลมาพอดี งานวันนี้เครื่องจักรก็ทำงานได้เต็มที่นะวันหนึ่งเนี่ยเขามีกำหนดไว้เรื่องของเวลา แปดชั่วโมงบ้างสิบชั่วโมงบ้าง แล้วแต่ว่าทำงานได้แค่ไหน แต่บางวันก็อาจจะได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็แล้วแต่เหตุปัจจัย แต่ก็ลุยให้จนแล้วเสร็จ คือทำให้เต็มที่ ฉะนั้นเราเป็นงานวัดชั่วโมงไม่ได้เป็นเหมารายวัน ก็วัดกันไปเลยทำได้กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปก็ลงตารางไว้ แล้วก็ ดูแลกันในเรื่องเหล่านี้ งั้นในส่วนของญาติโยมที่นะมีความตั้งใจเกื้อกูลกัน รับเป็นเจ้าภาพกันไว้ในการปรับพื้นที่นะวันละหมื่นบาทหมื่นบาทนั้นเป็นกองทุนที่เราเปิดไว้ ซึ่งก็เริ่มต้นในการลุยงาน นี่ก็โมทนาบุญสำหรับญาติโยมที่จองกันไว้ ในครั้งนั้นก็มีคุณแม่อัญชลีวิสุทธิโสพลรับเป็นเจ้าภาพให้หนึ่งวัน นะแล้วก็มีคุณแม่นิพาเรียงกูลท่านก็รับไว้หนึ่งวันในการนั้น มีโยมไข่แสงช้างแก้วนะหนึ่งวัน ในการที่เราจะเริ่มต้นลุยกันในงานทั้งหลาย แล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่นะร่วมอนุโมทนา นะจองกันไว้นะช่วยกันไปคนละวันละวันละวันนะเราก็ไปสัมพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายทราบว่าเออในช่วงท้ายๆของปีเราจะเริ่มต้นลุยงานกันต่อเนื่องไปเพราะว่า นะจะออกพรรษาแล้ว จะปลายฝนพอดีจะต้นหนาวแล้วเราก็ใช้โอกาสนี้แหละ ในการน้อมนำนะทำให้แล้วเสร็จเป็นเรื่องไปคืออย่างน้อยแบ่งขอบแบ่งเขต ให้เรียบร้อยไปก่อนนะรู้เขตรู้แนวเราก็ทำคันไว้รอบพื้นที่ หลังจากนั้นก็เริ่มในส่วนของเฟสถัดไปคือการได้ ขุดสระเพื่อนำดินมาใช้ในการเติมเต็มในส่วนที่เหลือขุดจากที่เดิมนี่แหละที่เราเองมีเนี่ย แล้วก็เติมในส่วนที่เราต้องการใช้ ที่เหลือก็เป็นสระนะก็น่าจะมีความลึกประมาณสี่เมตรนะกำหนด ในส่วนของความลึกนะไม่ให้ลึกเกินไป นะรวมถึงในเรื่องของการนำดินขึ้นมาใช้ก็ใช้แค่พอดีพอดีนะไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนเอาแต่เฉพาะถมกันภายใน ให้พอเหมาะพอควร อันนี้ก็เป็นเรื่องของ แนวทางในลำดับขั้นตอนการทำงาน งั้นก็โมทนาบุญสำหรับญาติโยมทุกท่านที่ได้เกื้อกูลกันนะ ร่วมเกื้อกูลกันไว้นะเพราะว่าเราทำงานสร้างวัดสร้างวาเนี่ยเป็นรุ่นของเรา รุ่นบุกเบิกนะรุ่นปูทางรุ่นสละ นะคือเป็นรุ่นเสียสละ การเสียสละเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะถ้าเราไม่ปูทางไว้ไม่ทำให้เรียบร้อยไม่ทำให้ นะทุ่มเทด้วยความตั้งใจในการเสกสรรเนี่ยรุ่นหน้านั้นเนี่ยไม่ใช่ง่ายคุณโยม รุ่นต่อไปเนี่ยเขาก็ดูแลรักษา อาจจะต่อเติมก็ว่าไปแต่ไอ้เรื่องเสียสละในรุ่นบุกเบิกอย่างเราเนี่ยโอ้มันเป็นรุ่นที่ ก่อนที่เราจะลาลับดับชีพไปเราก็ฝากนะฝากแนวทางฝากโครงสร้างฝากสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้ อันนี้เป็นส่วนที่เราทุ่มเทแล้วก็น้อมนำแน่นอนอาจจะไม่ได้ อยู่ทันได้ใช้ด้วยซ้ำนะบางคนนะสร้างวัดสร้างวาบางทีสร้างอุโบสถหลังหนึ่งเนี่ย ตอนสร้างเนี่ยวางเองนะแผ่นศิลาฤกษ์ทำทุกอย่างเองหมดแต่ตอนฉลองเนี่ยเหลือแต่รูปคุณโยม ครั้งหนึ่งไป งานฝังลูกนิมิตเอ๊ะแปลกใจทำไมก็มีโต๊ะหมู่ตั้งแล้วมีรูปตั้งแล้วก็มีธูปวาง อ๋อนี่เจ้าภาพนะคือผู้ที่ดำริในการสร้างแล้วก็ นะรอไม่ไหวนะอาจจะนานปีเกินนะที่อายุอานามมันก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวันไป ถึงที่สุดแล้วก็แตกกายทำลายขันธ์แต่รูปยังอยู่ชื่อยังอยู่ก็จารึก นะให้เราได้เห็นด้วยทั่วกันแล้วก็ไปอธิษฐานจิตโมทนาบุญกับท่านนะ โอ้ท่านเสียสละมากนะแล้วก็สร้างวัดสร้างวาจนเป็นปึกแผ่นแก่นสารมาจนถึงปัจจุบัน อันนี้ก็มี นั่นเรื่องการเสียสละพวกเราเองก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมเราก็ทำของเราอย่างนี้ตราบเท่าที่ลมหายใจเรามีเราก็ทำเต็มที่ของเราไว้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องของการปรับที่ดินให้แล้วเสร็จสำเร็จในระยะที่เรากำหนดให้เนี่ยแต่ละช่วงแต่ละช่วงก็จะมีขอบเขต ช่วงที่หนึ่งทำคันล้อมทำร่องรอบพื้นที่ วางระบบให้เรียบร้อยได้ดีดูรู้แนวรู้ขอบรู้เขตแล้วนะอย่างนี้ก็จะง่าย แต่ช่วงที่สองหลังจากวางศิลาฤกษ์สร้างวัดเสร็จเรียบร้อยอ่าเริ่มดำเนินการถมดิน ก็ไล่ถมดินกันไปปรับดินนะช่วงที่สามก็ต้องเว้น นะดินไว้แล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้ตามแนวตามเขตที่เราต้องการ ก็จะเป็นขั้นเป็นตอนไป นะแล้วก็รอเวลานะถึงเวลาก็เริ่มต้นวางกำหนดในส่วนงานต่างๆที่จะดำเนินการ ก็ค่อยๆทำไปในส่วนนี้ ยันไม่ใช่ว่านะหักโหมหรือผีผลามเข้าไปแล้วก็อันตรายมากมีเดี๋ยวไม่แล้วเสร็จนะคุณโยมนะเราจะเสร็จก่อนนะว่าอย่างนี้เอาแต่พอสมควรที่เราพอทำไหว อันนี้ส่วนของเรื่องการสร้างวัดสร้างวาก็เป็นขั้นเป็นตอนไป ในส่วนของการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งกฐินเรากำหนดวันที่สิบสองตุลาคมนี้ก็ เลยกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องลุยนะบูรณะนะศาลาแสดงธรรมอย่างจริงจังเดิมทีเราคิดว่าจะทำแบบ สบายๆนะคือ เปลี่ยนในส่วนของทรงจั่วในส่วนของหลังคาเนี่ยเป็นไม่ได้ชีเสร็จไปแล้วนะก็คิดว่าเออเบาใจแหละวันเกิดที่ผ่านมาในการนี้ พอมาเจอเคสที่เมื่อวานฝนถล่มลมแรงแล้วก็ตัวกระเบื้องเองก็ ร้าวแตกลั่นเพราะหมดอายุขันหมดอายุไขหมดอายุการใช้งานพอดี มันก็เลยทำให้เราต้องพิจารณาต้องถึงวาระที่เราจะต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนกันในปีนี้นะ เพื่อปีหน้าจะได้ผาสุกไม่ต้องมานั่งพะวง อย่างนั้นเละคุณโยม ในเรื่องของพวกกระเบื้องพวกหลังคาพวกนี้ถึงคราที่มันหมดสภาพก็ต้องเปลี่ยน งั้นเปลี่ยนก็เปลี่ยนคุณโยมเราก็ทีมช่างมาประเมิน เดี๋ยวเช็คราคากันแล้วก็ดูค่าแรงดูว่าการเปลี่ยนหลังคานั้นเนี่ยใช้งบประมาณแค่ไหน ก็เป็นในเรื่องของกฐินอยู่แล้วเพราะว่ากฐินเราตั้งใจในการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ศาลาแสดงธรรมไว้เพื่อใช้เป็นประโยชน์ยาวไกลนะแล้วก็เสร็จไปเป็นหลังๆนะ หลังเจริญกุศลที่เราลุยกันเต็มที่ นั่นก็แล้วเสร็จสำเร็จด้วยดีสมดังที่มุ่งหมาย ไม่มีปัญหาเลยคุณโยมฝนจะตกลมจะพัดหนักหนาสาหัสสักปานใดเราเปลี่ยนหมดแล้วนะมันก็ใช้งานไปยาวไกล ความอุ่นใจก็มากมี การใช้งานอย่างเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพนะในส่วนของหลังคา ของศาลาเจริญกุศลที่เราเปลี่ยนหมดเนี่ยพอมาหลังนี้เราก็คิดว่าจะเอาแค่พอสมควรแก่โอกาสที่มีก็จะเปลี่ยนเป็นท่อนๆเอาไว้อย่างนี้ ปรากฏว่าโอ้โหมันไปหมดเลย เราสร้างมาพร้อมๆกันเวลาพังมันจะพังพร้อมๆกัน ในเรื่องนี้ก็ต้องทำใจ ฉะนั้นถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนไปนะจะซ่อมบางทีก็ซ่อมตรงนั้นไปปะตรงนี้ซ่อมตรงนี้ไปปะตรงนี้โยมช่างวิ่งมาวิ่งไปวิ่งหาของก็ไม่มีด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง เตรียมใจเราก็ต้องทำใจต้องยอมรับความเป็นไปนี่เราจะต้องดำเนินการ นั่นก็เป็นกิจกรรมที่น้อมนำนะก็ต่อเนื่องไปในส่วนนี้ นั่นก็โมทนาบุญกับญาติโยมที่มีความตั้งใจนะเห็นในเรื่องของสภาพ นะเสนาสนะนั่นเป็นถาวรวัตถุที่สร้างมาก่อนหน้านี้เป็นสิบสิบปีนะมันก็รอเวลาที่เราจะต้องมาบูรณะเพราะมันก็เสื่อมสลาย ชีวิตเราเองก็เช่นเดียวกันคุณโยมนะมันก็มีวันผุวันพังนะอย่าไปนึกว่ามันจะอยู่อย่างยืนยงมันก็ไม่ใช่ วันนี้จึงยกคำโคลงไว้นะประพันธ์ต้นบทไว้ว่าแตกดับถึงคราลับลา มักพาให้จิตโศกสัน รู้เนื้อรู้ตัวหมองมัวลับพลัน เกิดดับทุกวันรู้ทันอิ่มเอม อย่าสืบเนื่องจากว่าชีวิตของเราเองมันก็จะมีแต่กายทำลายขันธ์เหมือนกันไม่ต่างอะไรกับวัตถุทั้งหลาย แต่จิตของเราถ้าเราไม่ตั้งรับไว้ถ้าไม่มีสติปัญญาเพียงพอที่จะรู้เท่าทันในเรื่องของอายุไขเนี่ย ความเศร้าหมองใดๆความโศกเศร้าใดๆมันจะครอบครองใจของเรา คือไม่อยากไป หรือถ้ามีคนอื่นที่เรารักใคร่แล้วไปเนี่ยโอ้เราจะโศกเศร้ามากเลย แต่อย่างเหมือนกันเนี่ยอย่าว่าแต่คนเลยเข้าของเหมือนกันไอ้ตรงนั้นพังไอ้ตรงนี้เสียหายเนี่ยเราจะเศร้าหมองมาก ครั้งหนึ่งเราเคยโศกเศร้าจากเรื่องการซ่อมรถถ้าใครจำได้ในยุคนั้นถ้าฟังเทศน์โอ้โหโยมมันไม่มีความสุขเลยนะ เราซื้อรถมาหนึ่งคันรถตู้ สามแสนห้าหมื่น ถ้าใครจำได้ในการนั้นนะนะ เราก็นึกว่ามันจะใช้งานได้ยาวไกลนะก็วิ่งมาวิ่งไปวิ่งไปงานแต่งแล้วก็วิ่งนะงานกิจนิมนต์ด้วยแล้วก็เป็นงานที่เราจะใช้ในการทำภารกิจด้วยนะในการนั้นก็ขึ้นลงนครนายกด้วยไปหลายที่นะเราใช้เป็นแสนกิโลนะ ปรากฏว่าทุกครั้งเวลาจะใช้รถแต่ละครั้งแต่ละทีโอ้โหคุณโยมมันงองแงมากมีนะ ซ่อมไล่เก็บไล่ซ่อมไล่เก็บไล่ซ่อมไปเนี่ยมันหมดสภาพของมันนะคุณโยมคือรถเขาใช้มาเป็นล้านกิโลแล้วล่ะ แต่เราเองก็อย่างว่าเนี่ยสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน นะเราก็คิดเออราคานี้เราพอรับไหวแต่เวลาที่เราจะมาซ่อมบำรุงโอ้โหน้ำตามตกในนะ แอร์ก็พังนะหลังคาก็หลุดนะประตูก็เละนะน้ำก็รั่วแล้วก็กระจกหน้านะโอ้เปลี่ยนสองรอบนะกระจกหน้าเนี่ย เนี่ยแล้วก็ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงแบตเตอรี่ก็หมดเนี่ยเครื่องก็ต้องไปฟิตใหม่ เนี่ยทุกอย่างคุณโยมมันไล่ไปเลยนะทุกเดือนเลยคุณโยมสังเกตสมัยนั้นเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ซ่อม จนเราเนี่ยโอ้น้ำตาตกในเลย ในการที่เรารู้เลยนะมันเหมือนซ้อมเราอะ ว่าให้เราเนี่ยเข็ดสักทีนะก็เลยเข็ดเลยนะ ขยาดเลยนะเนี่ยก็เลยรู้ทันทีว่าโอ้ ต้องใช้ของใหม่ เนี่ยของเก่านี้ตั้งปณิธานไว้เลยนะจะเป็นจะตายอย่างไรก็จะไม่หาอีกเลยนะเพราะว่ามันซ่อมไม่ไหวคุณโยมในเรื่องการบำรุง แต่สุดท้ายเนี่ยผมไล่เก็บจนหมดเลยนะคุณโยมหมดทั้งคันนะโอ้ รถที่ซื้อกับราคาซ่อมนั้นก็พอกันแล้วคุณโยมจะเสมอกันได้ซ้ำนะตัวเลขประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เลยถวายไว้ที่ลพบุรีเขาก็ดูแลให้เป็นอย่างดีทุกวันนี้ไม่ต้องซ่อมแล้วเพราะเราซ่อมไปหมดแล้วคุณโยมเนี่ยก็ใช้กันไปยาวๆเนี่ยคุณโยมมันเป็นยังไง งั้นต้องซ่อมจนเสร็จซ่อมจนถึงแต่ซ่อมไม่ถึงก็ยังไม่พอนะมันก็ยังต้องกลับมานะเจอความโศกเศร้าใหม่ ศาลาก็เหมือนกันเรารับวัดเก่ารับสถานที่เก่าเข้ามาเนี่ย นะเราก็ต้องทำใจเพราะว่าเป็นของที่มันหมดอายุไปบ้างแล้ว บางส่วนมันกรอบมันแตกมันร้าวมันเสียหาย ฉะนั้นเมื่อเรารับมาเราจะเป็นนึกโอ้สบายสบายบางทีเรามองเนาะนึกว่ามันจะง่ายนะ เอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ง่ายคุณโยมเพราะว่าเราทำของเราตรงนั้นเสร็จตรงนี้เสร็จมันสุดท้ายมันก็มีความเสื่อมมีความสลายมันก็ต้องไล่เก็บไล่ทำไปอย่างนี้ คือบูรณะมันก็ต้องเอาจนจบคุณโยม คือถ้าไม่สุดมันก็ไม่จบนะ ดูสิเนี่ยนั้นให้เราพิจารณา ฉะนั้นพอเรารู้เนื้อรู้ตัว ความหมองมัวมันก็ลับลา เหตุผลก็เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วว่ายังไงมันต้องโดนอยู่แล้วไม่ทางหนึ่งก็ทางใดเรื่องพวกนี้ ประสบการณ์มันฟ้องคุณโยม นะประสบการณ์มันฟ้องเพราะเราโดนมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราบวชเลย ครั้งแรกที่บวชเนี่ยโดนวัดห้าสิบปีอายุอานามในการสร้างเสนาสนะในสมัยนั้นกว่าจะถึงมือเราเนี่ยประมาณห้าสิบปีครึ่งศตวรรษคุณโยม โอ้โหมันพังเละเทะไปหมดเลยนะสมัยที่เราเริ่มต้นลุยกัน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือหลวงปู่ท่านก็เตรียมไว้ให้เลยนะ ว่าเรามาบวชแล้วเรามาตั้งใจในการที่จะมาช่วยเกื้อกูลกันในพระศาสนาท่านก็ยกศาลาเก่ายกทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำไว้ให้เราได้พัฒนา เราก็ไล่เก็บไล่ทำกัน นี่ก็ถือว่าฝึกมาตั้งแต่สมัยบวชก็มาเลยคุณโยม กันพอมาเจอในปัจจุบันก็รู้ทันทีว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้ งั้นใครที่มาสร้างบารมีร่วมกันเนี่ยแหมมันเป็นการฟันฝ่าเนี่ย <coughs> พอจะผ่าน เรื่องแต่ละเรื่องไปเนี่ยในการพัฒนาเนี่ยแหมมันก็ไม่ใช่ ง่ายนะแต่มันก็คุ้มค่าตรงที่ว่าเราก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราฝ่าฟันมามันก็สำเร็จ แล้วก็สำเร็จจริงๆนะ อย่างวัดต่างๆที่เราไป บูรณะไปไล่เก็บไล่ทำกันเนี่ยทุกวันนี้เจ้าวาดก็สบายเนี่ยมีหน้าที่คือบำรุงรักษาเว้นแต่ว่าเจ้าวาดอาจจะไม่ตรวจตาอันนั้นก็เป็นเรื่องของบุญญาของแต่ละคนแต่ละรูปละ เนี่ยนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้ว ที่จะมีปัญญาในการรักษาได้มากน้อยแค่ไหน คือถ้าไม่ตรวจตาถ้าไม่ใส่ใจมันก็พังเหมือนกันคุณโยมนะต่อให้เป็นของใหม่ๆนะเหมือนรถอะ โยมนึกภาพนะ วัดหนึ่งเขาก็ได้รถป้ายแดงไป เนี่ยรถตู้ป้ายแดงล้านกว่าบาทเงินสดเลยนะโยมเขาทอดกฐินแล้วก็ถวาย แล้วก็พอใช้งานได้สักปีหนึ่งคนขับก็หลับใน นะหลับในแล้วก็ไปหายไปแถบหนึ่งคุณโยมเอาไปพลิกคว่ำอย่างนี้ พอการเวลาผันผ่านนี่เจ้าอาวาสก็ต้องเหนื่อยล้าเลยตอนนั้นทุกข์เครียดเลยนะ แต่ประกันก็มีแต่ก็ไปอยู่เป็นครึ่งปี ซ่อมบำรุงนี้ทุกวันนี้เขาก็กลับมาวิ่งใหม่แหละแต่คราวนี้ก็ต้องคอยสำรวมระวัง คอยระมัดระวัง ไม่หักโหมงานจนเกินไปเข็ดนะว่าเข็ดถึงแม้ได้ของใหม่แล้วเห็นไหม แต่ว่าไอ้การจะไม่ดูแลรักษาหรือไม่ประคับประคองที่ว่ามันก็เสื่อมสลายได้ แต่ถึงแม้เสื่อมสลายแล้วมันก็มีโอกาสในการพลิกฟื้นนะกลับคืนขึ้นมาใหม่ ก็ขึ้นอยู่กับปัญญาอย่างที่ว่าไว้ การรักษาการบำรุงการดูแลการใส่ใจมันทำได้หมดถ้าเราใส่ใจแล้วเราก็ต้องทุ่มเทจริงๆการเรื่องของการเป็นสมภารเจ้าวัดเนี่ย เรื่องการเป็นผู้บริหารหลักเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทิ้งไม่ได้หรอกโยมมันเป็นเรื่องหน้าที่ นะจะให้มันพังไปเลยนะคาตาไปเลยเนี่ยโอ้มันก็ มันก็แล้วแต่คนเนาะนะถ้าบางคนก็อาจจะทำใจได้นะเรื่องพวกนี้แต่แต่บางคนที่เขาทำใจไม่ได้เขาก็ต้องสู้กันเต็มที่คุณโยม สู้จนกว่าที่ว่าจะสิ้นลมนะคือยื้อไปสุดให้สุดนะคือตั้งใจทำให้มันสำเร็จไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ไปไง นั่นนี่เป็นเรื่องของการรู้เนื้อรู้ตัว เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจัง เราก็เตรียมไว้เป็นสัพพะกำลังอย่างน้อยก็มีกำลังใจก่อนอย่างเหมือนโยมเนี่ย โยมก็ต้องเป็นกำลังใจให้พระสงฆ์นะสำหรับในการที่จะสู้ในเรื่องของการพัฒนาวัดวาอารามในพระศาสนาทั้งบุคคลด้วยทั้งข้าวของด้วยทั้งตัวเจ้าของด้วย มันก็ต้องไปพร้อมกันบุคคลคืออะไร บุคคลคือคนที่ทั้งพระทั้งโยมที่อยู่ในอาวาสเนี่ย ก็มีความแก่มีความชราเราก็ต้องคอยพัฒนาจิตใจเขาก่อนที่จะลับลาให้เขาได้ถึงธรรม นี่ก็เป็นส่วนของบุคคล สถานที่ด้วยนะสถานที่เราใช้ไปโทรมไปทรุดไปใช้ไปเสื่อมไปมันเป็นของมันอย่างนั้น ตัวเจ้าของเองก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องรู้สภาพของตัวเรานั้นว่าเราเนี่ยจะอยู่สักแค่ไหน เราจะมานั่งตีโพยตีพายอะโวยวายจะไปตี ร้องบอกใคร เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันก็ต้อง ทำด้วยตัวเจ้าของเอง ก็ต้องเกื้อกูลด้วยตัวเจ้าของเองต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถในการขวนขวาย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ไปคือทำให้มันสำเร็จทำให้มันได้เรียบร้อยทำให้มันผ่านพ้นได้ในยุคของเราเนี่ย คือไม่ต้องพิจารณาก่อน แล้วก็ทำงานเกิดดับทุกวันรู้ทันอิเวมคือเราต้องรู้ในเรื่องพวกนี้ถ้าเรารู้ซะแล้วเราก็จะได้หาแนวทางวิธีว่าเราจะบริหารจัดการในรูปแบบไหน งั้นในเรื่องการสร้างวัดสร้างวาเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสได้เริ่มต้นตั้งแต่สร้างวัดใหม่เนี่ย เราจะรู้อยู่แก่ใจเลยว่าเราจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่มันจะชัดเจนคุณโยม เนี่ยมันจะชัดเจน แต่ถ้าเรามาไล่เก็บไล่ทำอย่างที่ว่านี้มันก็ต้องทำใจก่อนนะเพราะสภาพแต่ละอย่างแต่ละที่ที่เรามารับสภาพเนี่ยมันก็มีสภาพของความโทรมความทรุดความเสื่อม พร้อมที่จะสลาย แต่อย่างที่ว่านะอะไรที่มันพอจะพลิกฟื้นอะไรที่พอจะบูรณะอะไรที่มันพอลงทุนไม่มากแต่ว่าได้กลับคืนมานะพร้อมใช้เนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่นะ ในการดำเนินงานทั้งหลายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเออ พอได้ก็อ่ะ ลองดูไป นี่คือส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดบางที่หรือบางหลังที่มันไม่ไหวเราก็รื้อแล้วก็ยุบนะส่วนใหญ่ก็จะพิจารณาก่อนในส่วนนี้ไม่ใช่ไปรื้อทั้งหมดแต่ของเขาดีๆเนี่ยอย่างนี้ก็เสียหาย วัดวาอารามโดยส่วนใหญ่เขาสร้างกันเนี่ยในสมัยยุคสร้างมันรุ่งเรืองคุณโยมเขาก็สร้างได้ แต่ยุคที่ต้องมาซ่อมบำรุงมานะประคับประคองมารักษาไว้โอ้มันไม่ง่ายคุณโยม หลายคนมารุ่นหลังนะเนี่ยมารุ่นที่ไม่มีสตังค์นะทำไงทีนี้ ก็มานั่งประคับประคองเหมือนวัดเนี่ยที่ไปเนี่ย ของหลวงพ่อที่ว่าเนี่ย เมื่อวานไปลงปฏิโมกข์ ก็ถามท่านว่าโอ้โหเนี่ยเสนาสนะมันรอบูรณะทั้งนั้นเลยมันจะไหวหรือไม่เพราะหลวงพ่อเนี่ยซื้อที่ทำทางตีขอบตีแนวอย่างที่เราทำนี่แหละแล้วก็รักษาในเรื่องของสภาพวัด ที่ผ่านมายาวไกลให้มันพออยู่ได้พออยู่อาศัย แต่จะให้พลิกฟื้นทำให้เหมือนเป็นใหม่เนี่ยมันต้องอีกรุ่นหนึ่งแล้วมันต้องเป็นรุ่นใครรุ่นมัน ก็คือยุคนี้เป็นยุค นะดูแลแล้วก็ ส่งต่อว่างั้นเถอะ เราก็นึกในใจโอ้โหดีนะถ้าเกิดใครมาเป็นสมภารเจ้าวัดรุ่นต่อไปในวัดนี้คงจะโอ้โหคุณโยมมันต้องใช้ ไม่รู้กี่ล้านนะ เพราะเสนาสนะมันปูนมันแตกมันร้าวมันก่อนเหล็กมันหมดสภาพอีกมากมี นะทั้งในเรื่องของพื้นที่ทั้งหมดที่มีมันไม่ง่ายเลยคุณโยม อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าหนักใจคือมันใช้มาจนหมดสภาพแล้ว อายุอานามมันหลายปีอยู่กันมานะและสมัยหนึ่งเขาสร้างกันยิ่งใหญ่ เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเราเราไม่ได้สร้างแบบนั้นนะโครงสร้างต่างๆหรือแนวทางวิถีในการที่เราพิจารณานั้นเราก็จะพิจารณาให้มันเหมาะสมกับ ยุคสมัยแล้วก็เหมาะสมกับรุ่นต่อไป ไม่งั้นแล้วคุณโยมเซตเท่าไหร่ก็ไม่พอ อย่างเหมือนวัดหนึ่งเนี่ยก็ทำซุ้มประตูแค่เฉพาะซุ้มประตูเนี่ยอย่างเดียวก็ล้านสี่เข้าไปละท่านบอกว่าอย่างนี้หนึ่งล้านสี่แสนบาทได้ซุ้มประตูทางเข้าโยมนึกเอาในสมัยนี้นะ ตัวเลขมันขนาดนั้นยังไม่ได้อย่างอื่นเลยฉะนั้นต้องมีตัวเลขโอ้โหหลักสิบหลักร้อยกัน นะซึ่งมันก็ไม่ใช่ ที่จะหาได้โดยง่าย อย่างเป็นแต่วัดที่เขามีเศรษฐีขึ้นนะ หรือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญขึ้นเขาช่วยกันอันนั้นก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นวัดโดยทั่วไปต้องอาศัยจากชาวบ้านแล้วก็โอ้โหคุณโยมมันนานนะข้าวก็ไม่จะได้โดยง่ายนะ ถามโยมมาเป็นไงข้าวเกี่ยวปีนี้บอกโอ้โหเสมอทุน จ่ายค่าเช่าไม่ได้ต้องรอเกี่ยวรอบต่อไปถึงจะจ่ายค่าเช่าได้คิดอย่างนี้ เพราะรอบนี้มันไม่พอเลยเก็บตัวเลขมาแล้วก็ต้องไปใช้หนี้ดูสิคนเรา เนี่ยยิ่งกู้หนี้เข้ามาอย่างนี้ต้องหาเงินไปส่งดอกส่งต้นกัน ว้าวุ่นเลยเดียวจะมันถึงเรื่องส่งวัดแล้วก็ลืมไปได้เลยถูกไหมล่ะก็ต้นยังไม่ได้ส่งเลยดอกก็ยังไม่ได้ส่งเลยจะไปส่งวัด ส่งว่านะจะเกื้อกูลในเรื่องบุญญาไว้ทีหลังเหมือนกัน ดูสิเนี่ยคือยุคสมัยที่เราต้องระวัง ฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเราจะไปเผลอพลั้งมันก็อันตรายเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องที่ นำมาเล่าสู่ญาติโยมได้ฟังกันว่าทุกอย่างมันมีความแตกความดับมีความเสื่อมมีความสลายทั้งคนและของหรือหมู่สัตว์โดยทั่วไปมันเป็นของมันอย่างนั้น เราเองก็ต้องเตรียมใจยอมรับสภาพนะแล้วก็รู้เท่าทัน การรู้ถึงในเรื่องของการเกิดการดับทุกวันมันทำให้เรานั้นใจสงบร่มเย็น เดี๋ยวถึงเวลารู้ก็อ้าว เตรียมใจไว้แล้ว ก็ต้องประเมินในการบำรุงในการซ่อมแซมไป หรือการเปลี่ยนอย่างที่ว่าซ่อมมันซ่อมไม่ไหวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกอีกนะ วิ่งมาตรงนั้นแตกตรงนั้นพอซ่อมตรงนี้นี่ก็ซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งนะ มันก็หมดสภาพไงคือของที่มันหมดสภาพมันก็ ก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเรามีหน้าที่ก็คือต้องปลดต้องเปลี่ยนนะต้องปรับต้องปรุง ก็ดูแลกันนะตัวเลขทั้งหลายนั้นเดี๋ยวก็ต้องประเมินก่อนว่ามันก็คงไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปเพราะมันไม่ได้เป็นของแพงนะ คือไม่ได้ซ่อมกันเป็นล้านอย่างนี้อย่างนั้นก็คงจะไม่ไหวแต่ถ้าซ่อมเป็นหมื่นนี่เออยังพอทำใจนะเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนนะ หลักหมื่นยังพอไหวก็สู้กันไปในส่วนนี้แต่ถ้าเป็นล้านนี่คงไม่ใช่เรื่องแนวทางวิธีเพราะว่าเราจะเอาเงินล้านมาทิ้งกับการที่จะมาพัฒนาตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่ใช่ที่นะคุณโยมตัวเลขเหล่านี้มันไม่สมเหตุสมผลกัน นะก็ต้องดูความสมเหตุสมผล <coughs> ความเหมาะสมที่เราจะน้อมนำทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในเรื่องของ โครงสร้างทั้งหลายนั้นการจะสร้างสิ่งใดหรือเสนาสนะสิ่งใดเราต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ แต่ในยุคนึงว่ากันไม่ได้คุณโยมมันเป็นยุคที่ชอบโอ้โหสมัยก่อนเขาลุยกันนะ อันนั้นก็อยากได้นี่ก็อยากมีก็สร้างกันเต็มที่แล้วก็ในยุคที่คนขึ้น เวลาคนขึ้นก็มากมีนะซึ่งคนมา เกื้อกูลกันจะบอกบุญใครใครก็รับนะคนนั้นก็ช่วยคนนี้ก็ชู ยกขาขึ้นมันเป็นอย่างนั้นแต่พอยกขาลงบอกบุญใครใครก็เงียบคุณโยมมันเป็นอย่างนี้นะใครก็นายใครก็หนีนะบอกโอ้ไม่ไหวแล้วนะมันก็เป็นอย่างนั้น นั้นขึ้นก็ต้องรู้ลงก็ต้องรู้ในเรื่องความเป็นไปมันเป็นอนิจจัง แต่เราเองมายุคหลังนะอันนี้มันคนละยุคกันนะมายุคหลังยุคหลังก็ไล่เก็บไล่ทำเท่าที่ทำไหวเราก็ทำไป นะก็โมทนาบุญกับพวกเราที่ร่วมด้วยช่วยกัน นะประคับประคองนะชีวิตของเรานั้นให้อยู่ให้คุ้มค่า การประคับประคองชีวิตก็มีทั้งสองส่วนส่วนหนึ่งก็ปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะเพื่อให้เกิดความเลิศล้ำ ทางด้านปัญญา นำพาสู่ความสุขีมีความสุขาอย่างน้อยสุคติเป็นเบื้องหน้าเป็นที่ไปเหนือไปกว่านั้นก็ถึงมรรคผลนิพพาน นี่ฝั่งของการปฏิบัติรักษาศีลรักษาธรรม ฝั่งของการเกื้อกูลกันก็น้อมนำเสียสละสร้างบารมีกันในการนี้ เสียสละตามสมควรแก่กำลังที่เรามีเพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้มันต้องทุ่มเทอยู่แล้ว นะคนเราเกิดมาทั้งทีต้องฝาก สิ่งอันเป็นประโยชน์ไว้ นะก่อนที่ชีวิตเราจะหาไม่เนี่ยเราก็ฝากไว้ในชาตินี้ พอถามว่าในโอกาสหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยคุณโยมเราเกิดมาเนี่ยจะสร้างวัดสร้างวาหรือจะพัฒนาพื้นที่ได้สักทีเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายคุณโยม เราเกิดในยุคที่ เขาทำไว้หมดแล้วอย่างนี้บารมีมันก็คงไม่ได้สั่งสม นะถูกไหมล่ะก็ไม่ได้เติมเต็มอะไร ก็เสร็จไปหมดแล้วนี่เราเกิดมาในยุคบุกเบิกยุคพัฒนายุคที่เราค่อยๆประคับประคองอยู่ที่ว่ามันก็คุ้มค่านะ เราก็สามารถสร้างบารมีของเราได้ ยอมลองเกิดในสวรรค์ที่ไม่ต้องทำอะไรกินนอนกินนอนกินนอนอยู่เริ่มไปเราชอบใจจริงหรือไม่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งก็แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะชอบใจนะเหมือนหนอนมันก็มีความสุขไหม เกิดอยู่ในกองอาหารเลยก็ยอมกินถ่ายกินถ่ายอยู่ในนั้นแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงไปในนั้นชาติหนึ่งเป็นหนอนแบบนั้นมันก็คงจะ บอกว่ามันมีความสุขนะเราก็คงคิดในใจนะเอ้ยมันมีความสุขหรือไม่ แต่ในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้นแต่การเกิดของเรามาแล้วกินนอนกินนอนก็ยอม นะจะไปในทีเขาก็ นะเข็นมาเข็นไป จะกินจะนอนจะขับจะถ่ายอยู่บนเตียงให้หมดเลยยังมีความสุขไหมล่ะ มันก็ไม่น่าจะใช่นะ ถึงจะมีทรัพย์ก็ตามนะมีทรัพย์แต่ว่าขยับแข้งขาไม่ได้เดินไม่ได้ปากก็ต้องรอเขาจับอ้าให้โยมเอาไหมล่ะ มันก็คงไม่ใช่วิธี งั้นเราเองความสุขที่แท้จริงคือการได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไปมาจะทำกิจอันใดก็ตามทีเราได้ทำด้วยตัวเจ้าของเองอย่างนี้ เอ๊ะมันก็น่าสุขใจ งั้นการพัฒนาวัดวารามเราก็ทำด้วยความสุข ตามเท่าที่เรามีโอกาสในการได้ทำได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยว่าเราชอบแบบไหนในการใช้ชีวิตของเราในชาติภพนี้ งั้นชาติภพนี้เราก็ถือว่าเราได้มาสร้างบุญและบารมี การทำสิ่งใดก็ตามที่เอาไว้ให้รุ่นต่อไปเขาได้มีโอกาสนะในการได้มาต่อยอดนะมาสืบสานนี่มันก็เป็นที่น่าปลื้มใจ ถ้าไม่ได้ผู้เสียสละสักรุ่นหนึ่ง นะสู่รุ่นหนึ่งเนี่ยโอ้คุณโยม ก็ไม่ใช่ง่าย เด็กรุ่นหน้าเนี่ยจะมาหาวัดหาวาจะมาซื้อที่ซื้อทางสร้างวัดสร้างวามันก็ไม่ใช่เรื่องอยู่ในวิสัยละ เกิดมาในยุคที่ ห่างเหินในเรื่องของพระธรรมพระวินัยไปเนี่ย มันก็จะเป็นยุคหนึ่งนะนะยุคเที่ยวเตร่ยุคสนุกสนานยุครื่นเริงยุคบันเทิงก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ล้มหายตายจากเวียนว่ายกันไป คือไม่มีใครสนใจเรื่องเหล่านี้ แต่พวกเรายังพอแข็งแรงยังพออยู่ได้ยังพอนะที่จะมีสติตั้งมั่น ให้พ้นจากห่วงแห่งทุกข์นะที่เกิดขึ้นมาแล้วในชาตินี้ ก็ยังพอมีวิธีนะยังคงไว้ซึ่งความดีที่เราพอจะได้เกื้อกูลกัน คือหมดยุคเราไปแล้วนี่ก็นะมันก็ยากนะ ถ้ายุคเก่าก่อนมันเต็มที่นะพอมาถึงยุคเราก็เบาบางมากมีพอยุคหน้าแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงความนายหนีจะมาก เขามีแต่นายทางโลกหนีเข้ามาทางธรรมนะพอยุคหน้าก็จะนายทางธรรมหนีเข้าไปทางโลกแทนเขาโยม เนี่ยยุคมันสับฟังกัน เพราะว่าเห็นในเรื่องของข่าวสารเห็นเรื่องของวงจรทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันก็เป็นเรื่องที่ความศรัทธาก็เสื่อมคลายนะมันเป็นยุคนะที่เป็นอย่างนี้งั้นเรายังอยู่ยังมีลมหายใจเรายังพอรู้ เรื่องต่างๆนะรู้เท่าทัน ในสิ่งที่เป็นผิดชอบชั่วดี นะรู้ในเรื่องบุญบาปที่ยังพอเข้าใจได้ในเรื่องของบุญวิถีเราก็ทำของเราตามหน้าที่ ทำไว้เป็นประโยชน์มากมีอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อชีวิตนี้นะเราอยู่อย่างร่มเย็นหรือผาสุกสืบไป อย่างตัวเจ้าของก็ได้รับเต็มๆอยู่แล้วนะด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสในขณะที่เรายังพอมีกำลังมีลมหายใจ แล้วก็ขวนขวายทำไว้ในชาตินี้ นะเราจะไปหวังพึ่งบุญกับใครนะโยมใครก็จะมาให้เรา ลูกหลานในยุคหน้าเนี่ยโอ้โหคุณโยมจะไปไหว้เราหรือเปล่านะตามวัดตามวาเก็บบรรจุไว้เป็นอย่างดีปรากฏว่านานปีไม่มีใครมาสนใจคุณโยมตายแล้วจบกัน เป็นอย่างนั้นนะฉันทำด้วยตัวเจ้าของเองสบายใจ ไม่ต้องพึ่งพาใครทำได้ทำไว้ในการนี้ นะก็ฝากไว้ในเรื่องของการแตกดับ ว่าทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะเป็นไปตามธรรมดาที่มี เรารู้เท่าทันในวิธีแล้วก็ไล่เก็บไล่ทำไป ถ้าเป็นตัวเจ้าของเองถึงเวลาก็ปล่อยวาง นะเมื่อไหร่สิ้นลมก็เท่านั้นนะจิตใจก็เบาบางจางหายจากกิเลสทั้งปวง นะเราก็ต้องทำให้ได้อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นตัวของนะญาติโยมเองก็ต้องตั้งมั่นใช่ดี รู้ในเรื่องของบุญญวิถีว่าเราจะดำเนินชีวิตนี้ไปอย่างไรที่เราเกิดความร่มเย็นเราก็ต้องทำนะวันนี้เวลาหมดแล้วก็ฝากไว้ในเรื่องของบุญทานกุศลทั้งหลายแล้วก็ ในส่วนของบุญกฐินนะก็เปิดไว้สำหรับญาติโยมเกื้อกูลกันปัจจัยก็อย่างที่บอกเอามาบูรณะศาลานี่แหละนะมาเปลี่ยนหลังคงหลังคากันมาทำซ่อมบำรุงกันให้มันแล้วเสร็จสำเร็จไป ก็ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้าฝากบุญในส่วนของกระจกที่จะติดตั้งบาน นะช่องแสงด้วยนะมีทั้งหมดเหลืออยู่อีกห้าบาน บานละ สองพันห้าร้อย บาทก็ใครที่มีศรัทธาก็จะเกื้อกูลกันก็โมทนาบุญกันไว้ นะวันนี้เวลาหมดแล้วก็ขอให้ความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีกับญาติโยมอยู่ร่ำไป ประสงค์สิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยก็ขอให้สำเร็จผลได้ดังใจจงทุกประการเทอญอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง พระหลังขอเจริญพร